ค่ะวันนี้เราก็จะมาสับหน่อไม้นะคะ จะเอาหน่อไม้ไปทำอะไรทำหน่อไม้ส้มค่ะ ไปเดินไป
เป็นย่างกว่าทาง
เดินไปทางนู้นค่ะหน่อไม้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ตาสับค่ะ
ไปไหน
หน่อไม้ค่ะ เป็นตัวลอยอยู่นั่นแหละ อันนี้มันมีแต่หนาม หนามมันมีหนามตรงนี้ เออรอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวให้ตาสับก่อน ไปรอทางนู้นไปทางนู้น โอเค
โอ้ยลงไปลงไปแล้ว
สับเลย
กลับไปเลย แล้ว ใหญ่เลย อืมกำลังเกิด ไปเลย
เออ ออกมาเลย ยกมาโลด
แล้วต้นนี้จะงอพอแล้ว มันยังหลายงอยดิ
รอให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาเอา ไปเดินไป มีบ่เรานอกๆ ฮะ
มีน้อยใหญ่หน่อยเอาไว้เนาะ
เอาไว้นอนนั้น
มีเนาะ
อันนี้ก็เพิ่งเกิดเอาไว้ก่อน
เอาไปงอเดียว
ฮะ มีกี่หน่อ เพิ่งเกิดเองนี่สองหน่อว่ะ เออเอาหน่อใหญ่ๆเนี่ย นี่หน่อเดียวเอง
มันจะบุญ
เออ นี่มันเพิ่ง
มันเขามาทางหน้าคนไป
อืม โชว์ดิตา ยกขึ้นมา ตาโชว์ให้หน่อย ยกขึ้นมา โอ้ยเร็วไหนตายกหน่อยตา หน่อเบลเลอร์เลยค่ะโอเค
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกอบงกามีละ
ใส่ถุง
เออกอบงก็ ไปทาง ตามตัว
<laughs>
ไม่ว่าพ่อปลูกเป็นคิดว่าอะไรได้ ที่นาไปที่นี่ ที่นี่หลายน้อยได้เจ็บ
อืม เดี๋ยวมันก็อันนี้แล้ว กอนะกอหวกวะ มามามา
ออกหมวกที่นอนเยอะ
กำลังเยอะ ปีหน้าก็จะหน่อเยอะ มามา เดินมาค่ะนนไปดูกับตาเร็วๆ เดินมา เร็วๆเดินมา สับมากองกองไว้นี่แหละ หน่อไม้ค่ะ
โอ้เกน มันขิงมันขิง
แต่หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ หน่อไม้ มีงูด้วยข้างในตรงนู้น
บ่ตายงูไง
ข้างในยังเห็นมันอยู่ งูสิง
งูสิงเขาว่าไง
นี่เด็ยังเห็นอยู่
ตายเลย <laughs> งูสิงก็มี
<laughs>
งูงูนาหากินหนู งูสิงมันกินหนูตัว ที่ไหลงูบ่ไง หืม ไหนงู ที่ไหลงูบ่ ไหนงู
งูสิงมันไม่มีพิษนะคะ
ที่เธอไปต้มยำมันตัว
ตาบอกว่างูสิงคนเอาไปต้มยำ ระวังด้ามเสียมถูกนะ ถอยมาหาแม่อีก
ถอยไป
เดินขยับมาหาแม่
พูดถอยไปถอย
เออเดินมาทางหน้าหาแม่ เดินมา เออ ให้ตาสับเอารถข้างในนะ เออ เออ มันโตก็สับเอารถเออ เนี่ยหนอใหญ่ๆ เห็นปะพอเห็นหางปะนะ เห็นปะเห็นหางงูอยู่
บ่มาเห็น
อันเด
เฮ้ย
นั่นอยู่ฝั่งนั่นล่ะ
เราเป็นไง มันสักโตมันอยู่
ตาบอกว่ามันไม่ทำร้ายคน
นี่หากินหนู มันสิง
ตัวจะไปจับหน่อไม้นะ แหละซับไปโลด มันอยู่ข้างในมันกลัวมันรกนะ เราต้องสับออก ทำหน่อไม้ดองค่ะ จะได้ไม่มีงูไม่มีอะไรเข้าไป
ขิงนอน
ตัวออกมาอย่าไปจับ อย่าไปจับนะ นู่นข้างในในงูเห็นบ่พ่อ แม่ข้างในเห็นบ่
ตาสับหน่อไม้
ยังไม่หัก หักไป ยังไม่หัก สับไหม ให้ไฟนี้มันใหญ่ตะกอนค่อยเอา เออ เอา
ติด ปักอะไรไม้
อืมมันหักแล้วค่อยเอา สับหน่อใหม่ต่อ ไว้นั่นก่อนค่อยหยิบเอา นั่นแหละ เห็นมันข้างๆกันขยับไปตรงนู้น อืม ทายากันยุงแล้ว อย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะหน่อไม้นะ
ใช่เรื่องใช่นี่เลย
คายเออเอาไม้เคียว <laughs> ก่อใหญ่ เนี่ยไม้เขี่ยอย่าจับ อืม เอาไม้เคลียร์เอาอย่าจับนะหน่อไม้
อย่าไปจับมัน
อืมคายเออ
ครับจับมัน
คาย
จับไม่ได้มันคลาย คลายมือเข้าใจไหม
อืม
ครับ
จับโลดนอนน่ะ ไว้เห็นอย่างเออ เออ นอนนี่เอาไว้กันค่อยเอาเนี่ย
อืมนอก
มันนอนข้างในเห็นบ่บุญ ใหญ่ๆนะ นั่นแหละ
โอ้ยจอยเป็นเงา
เออนั่นแหละเอาออกโลดเออ
ได้ดีเนาะ เป็นอะไรยาวไหม
มาเมื่อกี้เห็นงู ก็บอกไว้โลดนะมันยาว มันยาวแห้ง
เป็นอะไร
นี่เอาอยู่ แต่
เป็นงาม
ในบ่
เป็นงาม
ขึ้นไปก็บ่ได้ใส่ไม้คือมันบ่
มันได้
อืม
จับหางไม่ลากมันก็
เห็นบ่ นั่นนอข้างในเห็นบ่
ง่ายเป็นที่
อืมยาวๆ ตกน้ำนะจุนๆนะ อืม
เจองูไหมล่ะ งูสิงไปไหนล่ะ
อืม
ปล่อยโบราณนอนเลยเลย
พอ อืมขึ้นลุกขึ้นไปเมื่อจับเอา
โอ้ หาปักตุง
อืม
อ่ะ
หน่อเบ้อเร่อเลย โอเค
เก่งครับ
สองหาหน่อไม้
พี่ดาว่าเก่งวะนะ
<laughs>
เก่งจังเลย รับแล้วอยู่ของแกของเสีย ไม่เลย เมื่อไหร่ยามานั่งนะพ่อ โอ้ยของไงวะเนาะ
<laughs> หน่อไม้ที่ได้ค่ะ
เออ แบบปากล่าพวกนั้น
บายบายก่อนจุลโตะ บายบายหน่อยบายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ <laughs> สับหน่อไม้ต่อก่อนค่ะ